แล้วเราก็จะสร้างบ้านเหมือนเดิมนะคะ เราก็เอา ห้าพันหกร้อย นะคะไว้ในบ้าน นำสามไว้หน้าบ้าน จากนั้นไปดูสูตรคูณแม่สามนะคะ สามคูณอะไรได้ห้า ไม่มีนะคะ เราใช้ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ สามคูณหนึ่ง ได้สามนะคะ เอาผลลัพธ์ของการคูณเหมือนเดิมเมื่อกี้ สามคูณหนึ่งได้สาม ไปลบกับตัวตั้งของการหารนะคะ ก็คือห้า ห้าลบสามเหลือสองนะคะ อันนี้เราจะทำในกระดาษทดนะคะ จากนั้นเศษของมันคือสองนะคะ ให้เรานำไปเขียนไว้หน้าหลักร้อยก็คือเลขหกนะคะ จากหกตัวเดียวมีเศษสองเข้ามาอยู่ข้างหน้าในหลักสิบ เราอ่านว่ายี่สิบหกนะคะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบหก มีไหมคะ ได้แค่สาม แปด ยี่สิบสี่นะคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ เราก็เอายี่สิบหกของตัวหารไปลบกับผลลัพธ์ของการคูณเมื่อกี้ ยี่สิบหก ลบ ยี่สิบสี่ เหลือเศษ หก ลบ สี่ เหลือสอง สอง ลบ สอง เหลือศูนย์นะคะ ตอนนี้มันเป็นเศษสองนะคะ เราก็นำไปเขียนไว้ หน้าหลักร้อยก็คือศูนย์นะคะ เหมือนเดิมที่เราจะหาผลหาร เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ นะคะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบ สามคูณหกนะคะ สามคูณหก สิบแปด เพราะสามคูณหกเป็นสามคูณอะไรได้ยี่สิบไม่มีนะคะ ได้แค่สามคูณหก สิบแปดนะคะ จากนั้นเอายี่สิบ ลบด้วย สิบแปดนะคะ ก็เหลือเศษสองเหมือนเดิม จากนั้นเศษสองเราก็นำไปเขียนไว้ในหน้าหลักหน่วยนะคะ ก็คือศูนย์ก็กลายเป็นยี่สิบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสามคูณอะไรได้ยี่สิบได้แค่สามคูณหกนะคะ สามคูณหก สิบแปด เอายี่สิบลบสิบแปดเหมือนเดิมเหลือเศษสอง เศษสองตัวนี้เราไม่สามารถนำไปเขียนต่อได้แล้ว เพราะตัวเลขของการหารหมดแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเศษนะคะ เราก็มาเขียนต่อท้ายของคำตอบคือ เศษ สองนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าพันหกร้อย หารด้วยสามมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบหก เศษ สอง นะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเรียนเข้าใจแล้วก็ลองทำนะคะ ลงในสมุดคณิตศาสตร์นะคะ แล้วดูโจทย์ในหนังสือเรียนหน้าที่ หน้าที่สามสิบหกนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง ค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ